ฟงเฟย Channel เย้
เลย
ขออนุญาตนะคะมันจะหมดแล้ว ขอโทษนะคะขอโทษนะคะโอเคนะโอ้ค่ะเข้มข้นมากเลย โอเคนะคะ
โอ
น่ากิน้มาก อันนี้เป็นไฮไลท์ของร้านนะคะ เขาบอกว่าเมนูนี้เด็ดที่สุด ร้านนี้เพิ่งเปิดใหม่นะคะ อยู่ที่เดอะมอลล์ท่าพระ ชื่อร้าน
Misawa ชามนี้250นะครับ เดี๋ยวลองชิมดูให้มาม่าลองชิมดูอร่อยไหม
ขออนุญาตนะคะ นี่เขามาเปิดให้นะคะ
ส่วนอันนี้ของป๊าป๊าเป็น
ขออนุญาตนะคะ
วากิวฮะ
ระดับไหนดีคะประมาณไหนคะ
เอามีเดียมครับ
โอเคขออนุญาต burn นะคะ
มี burn ด้วย
จะประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
เนื้อสันซอสนะคะ
โอเคครับได้ครับได้เวลาชิม
ว้าว มันแบบเข้มข้นมาก
ก่อนอื่นต้องชิมน้ำซุปก่อนไหนชิมน้ำซุปก่อน
อืม อร่อยเหมือนไอคอนสยามเลย
โอ้น้ำซุปเขาเข้มข้นมากเลยนะ อร่อยด้วย
นะครับ ตามป๊าป๊า เป็นไงครับ
อร่อยดีครับไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง อ้าว อันนี้เนื้อวากิวนะครับ ใส่ น้ำพริกเผาเครื่องปรุงเขาก็มี พริกเผานะครับพริกป่น น้ำส้มสายชูพริกไทยนะครับเนื้อวากิวเขาใส่พริกเผานิดนึงแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มที่เขาให้มานะครับอร่อยดี
เป็นไงป๊ากินเสร็จ
ก็ ถามความรู้สึกถ้าเคยกินครั้งแรกก็โอเคนะแต่ถามว่า ประทับใจไหมก็ถ้าเต็ม10คะแนนให้6แล้วกัน
โอ้หัก 4 คะแนนเลยเหรอ
คือตั วราเมงก็มาตรฐานตามรสชาติตามมาตรฐาน
ทั่วๆไป
ทั่วๆไปไม่ได้โดดเด่นอะไรแต่ว่า ชอบตรง Presentation เขา ที่เวลาก่อนกินต้องมีพ่นโฟมต้องมา burn ไฟ มันก็ดูน่าตื่นตาตื่นใจดี ถ้าใครไม่เคยลองก็ลองได้แต่ถ้ ถ้า ลองแล้วรสชาติจะเป็นยังไงถูกปากหรือไม่ถูกปากยังไงก็มาแชร์ไอเดียกันมาคอมเมนต์กันบอกกันด้วยแล้วกัน แล้วมาม่าเราเป็นยังไง
ถ้าถามมาม่ามาม่าชอบร้านโปรดมากกว่าที่ไอคอนสยามนะคะ
ร้านโปรดชื่อร้านว่าโปรดเหรอ
ตลกชื่อร้านอะไรไม่รู้อยู่ไอคอนสยามชั้นล่าง
บังคาระราเมง
โดยส่วนตัวมาม่าไม่ชอบกินราเมงแต่ว่าร้านนั้นเป็นร้านที่มาม่าไปกินซ้ำได้บ่อยๆร้านนี้เต็ม10ให้ 5
ก็จบเท่านี้ถ้าใครคิดเห็นยังไงมาแชร์ไอเดียกันได้นะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย